ตอนนี้เราได้มาถึงที่หน้าวัดปราสาทเทพสถิตแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในบริเวณวัดนะครับ จุดปราสาทหนองตาเปล่งก็ น่าจะอยู่ด้านหลัง ของวัดนะครับ
ตอนนี้เรา มา ถึงปราสาทหนองตาเปล่งนะครับ ซึ่งเป็นจุดพักคนเดินทางจาก พระนครเมืองพระนครจังหวัดเสียมเรียบนะครับปัจจุบันเป็นจังหวัดเสียมเรียบไปยังเมืองพิมายนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ 14 นะครับ และเป็นจุด ที่ 6 ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวมาลองมาดูแผนที่เพื่อความเข้าใจอีกนิดนี่ครับ เราออกจากปราสาทหนองปล่องมา นี่ปราสาทมาถึงหนองตาแป่งแล้ว เหลืออีก3แห่งก็จะถึงเมืองพิมายแล้วครับ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาท หนองตาเปล่ง เป็นจุดพักที่ 14 นะครับ 14 ทั้งหมดมี 17 แห่งนี้ 15 16 และ 17 อันนี้เป็นจุด พักที่ 14 ซึ่งหมายถึงว่า เป็นคืนที่ 14 นะครับ ต้องมาพักค้างคืนที่นี่ ถ้าเดินทางมาจากเมืองพระนครจากกัมพูชา
ครับ
นะครับ เมืองพระนครก็แถวพูดตามความเข้าใจก็คือนครวัดนครธมนะครับ ตรง บริเวณจุดนั้น
ครับ
และไปเมืองพิมายครับเดี๋ยวเรา
ครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณปราสาทเลยนะครับเนาะ
ลองมาดูที่ว่าร่องรอยและหลักฐานยังอยู่ขนาดไหนนะครับ ประตูทางเข้านะครับจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ
ครับตรงที่เราเดิน
แผนผัง ครับ
ตรงเราเดินนี่ไปเข้าไปนี่เป็นทิศ
ทิศตะวันออกนะครับ
ตะวันออกใช่ไหมครับพี่
ตรงนี้นะครับเป็นทิศตะวันออก ผังจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับเพราะปราสาท ชนิดที่พักของคนเดินทางเนี่ยในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เนี่ย ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อ ของราชเมื่อประมาณพ.ศ. 1700 นะครับพ.ศ. 1700 กลางๆครับ720 กว่าถึง 760 นะครับประมาณนี้ หรือเขาเรียกว่าพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับก็จะสร้างที่พักคนเดินทางนะครับ ให้ประชาชนได้อำนวยความสะดวกนะครับ เดินทางป่าดงพงไพร นะครับกลางคืนก็มาพักนะครับจะเป็นจุดพักเดียวกัน นะครับจะเป็นแปลนเหมือนกันหมดนะครับคือทางเข้าจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ และทาง ด้านทิศเหนือนะครับ กำแพงด้านทิศเหนือก็จะเป็นกำแพงเหมือนกันหมดจะเป็นกำแพง แต่ทางด้านทิศใต้จะเป็นช่องหน้าต่างอยู่5ช่องนะครับตอนนี้เผอิญช่องทางทิศใต้นี่พัง แต่กำแพงทางทิศเหนือก็ ยังมีอยู่นะครับ ยังพอมีอยู่ให้เห็นเยอะกว่า ปราสาท หนองป่องนะครับ ให้เห็นสูงอยู่ แต่ก็ ยังพอมีเห็นหินทรายอยู่ก้อนหนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นส่วนของ ขอบประตูนะครับเพราะมันอยู่ใกล้ประตูทางเข้านะครับ นอกนั้นก็ ทางด้านทิศใต้ซึ่งเป็น ช่องหน้าต่าง5ช่องนี่ ถูก พังลงมาเข้ามาในปราสาทนะครับ เลยมอง ไม่เห็นช่องหน้าต่างนะครับ จะเป็นกอง พะเนินเทินทึกเลยนะครับ พังลงมา จะเห็นแต่ศิลาแรงซึ่งเป็นกำแพง พังลงมานะครับ ก็ จะมีนี่ครับช่องหน้าต่าง นะครับ จะเห็นแล้วครับนี่ครับ จะเป็นช่องหน้าต่างเป็นหินทรายนะครับ ซึ่งเป็นกรอบช่องหน้าต่างนะครับ ลักษณะนี้มันจะพังลงมา จะมีอยู่5ช่องอยู่ทางด้านทิศใต้เหมือนกันหมดนะครับ ปราสาทหลังนี้ก็ยังไม่ได้มีการบูรณะยังปล่อยตามธรรมชาติ นะครับจะเห็นแค่กำแพง ทางด้านทิศเหนือซึ่งเป็นกำแพง อย่างเดียวนะครับจะไม่มีช่องหน้าต่างช่องประตูนะครับ จะมีเฉพาะทางด้านทิศใต้นะครับเป็นผังเดียวกันหมดนะครับ ปราสาท ชนิดนี้ นะครับเป็นที่พักของคนเดินทางนี่ ในสมัยของพระองค์เนี่ยพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย จะสร้าง ตามจารึกที่ปราสาทพระขันในกัมพูชาจะสร้างทั้งหมด121แห่งนะครับ121แห่ง จะเป็นทางสายหลักอยู่5เส้นทางนะครับ เส้นทาง มาปราสาท พิมายนี่ก็เป็นเส้นทางหนึ่งนะครับ อีก4เส้นทางนะครับ ที่ปรากฏอยู่ ที่หลักฐานที่ ปราสาทพระขันนะครับ อีกเส้นทางที่1ไปปราสาทพระขันนะครับถ้า เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเส้นทางที่2สมมติว่ามาเมืองพิมายนะครับเส้นทางที่3นี่ก็ จะไปที่วัดภู เป็นประเทศลาวนะครับอยู่ติดกับลำน้ำโขงนะครับ เส้นทางที่4ก็ไป ที่ปราสาทสลกกกธมนะครับ ที่อยู่สระแก้ว ของเรานะครับและอีกเส้นทางหนึ่งเส้นทางที่5ก็คือ ไปที่ปราสาทสมบูรณ์ไพกกนะครับสมบูรณ์ไพกก อยู่ที่ จังหวัด กำปงธมนะครับ ของ กัมพูชานะครับ ซึ่งทำไมต้องไป5แห่งนี้สำคัญยังไง ในแต่ละแห่ง นะครับ พิมายสำคัญยังไงสมบูรณ์ไพกกสำคัญยังไง ปราสาทภูในประเทศลาวสำคัญยังไงเดี๋ยวเราไปถึงพิมายนะครับ ไปถึงพิมายแล้วก็จะไปถามนักโบราณคดีว่า5เส้นทางหลักเนี่ยทำไมท่านถึง ทำที่พักของคนเดินทางเป็นเส้นทางสำคัญแต่ละแห่งสำคัญอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงพิมายก็จะให้ นักโบราณคดีของกรมศิลปากรนะครับให้เขาได้อธิบายเราจะได้ เข้าใจ มากยิ่งขึ้นนะครับ ครับอันนี้ พระเจ้าชัยวรมันที่7สร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่18นะครับ ก็ประมาณพ.ศ. 1700 กว่าๆนะครับกลางๆนะครับ ซึ่งเป็นยุคที่สร้างปราสาทใหญ่หลายอย่างนะครับ หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปราสาทพระขันปราสาทตาพรม ปราสาท บันเตียชมาที่แถวอยู่ตรงข้ามกับ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละแต่ว่าอยู่ทางฝั่งเขมรนะครับ ซึ่งเป็นปราสาทใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับ เมื่อเราทำ คลิปพวกนี้เสร็จแล้วถ้ามีโอกาสเราก็ จะไป ถ่ายทำ ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวหรือ กัมพูชาตาม โอกาสนะครับ ที่เราจะได้เดินทางไปนะครับ ส่วน กิจ ไอ้ศิลาแรงที่ ส่วนนี้เนี่ยถ้าตามที่ เราได้ผ่านมา 4-5 ปราสาทแล้วเนี่ย จะไม่พบ เหมือนกับว่าคล้ายๆเขาเรียกว่ากำแพงแก้วล้อมรอบปราสาทเราจะไม่พบ เพราะฉะนั้นผมก็สันนิษฐานโดยส่วนตัวว่าไอ้นี่อาจจะ เอามาเรียงกันเองใหม่นะครับจากอิฐที่หล่น นะครับ คนปัจจุบันเนี่ยถือว่าพระในวัดอาจจะเอามาเรียง เพราะว่า จากที่เราผ่านมานะครับ มันจะไม่มีกำแพงล้อมรอบนะครับของปราสาท ประเภทนี้นะครับ ซึ่งปราสาทประเภทนี้เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยว เราก็จะผ่านไปดูอีก 3-4 ปราสาทว่ามันมีกำแพงล้อมรอบไหมถ้ามันไม่มีก็แสดงว่าเขาเอามาเรียงกันเองนะครับแต่ถ้ามีก็อาจจะเป็นของเดิม ซึ่งเราก็จะใช้ ประสบการณ์จากการ ที่เราได้ผ่านมาหลายๆปราสาทซึ่งแผนผังจะเป็นแผนผังลักษณะเดียวกันหมดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับปราสาทหนองแป่งนะครับ ก็ น่าจะ พอเพียงพอนะครับ แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว EP หน้าเราก็เดินทางต่อ
ครับไปปราสาทไหนพี่
ห่างจากนี้ไปประมาณ20กว่าโล20โลได้เนาะก็เป็นปราสาท สำโรงอยู่ที่บ้านสำโรงนะครับ น่าจะลำปลายมาศแหละครับ เดี๋ยวเราไปถึงก็รู้นะครับ
ครับ
แล้วก็ห้วยแคนพอห้วยแคนก็จะ ข้ามจังหวัดแล้ว
ครับ
ห้วยแคนนี่จะขึ้นอยู่กับจังหวัด นครราชสีมาแล้ว
ครับ
คือเริ่มใกล้ เมืองพิมายเข้าไปทุกขณะแล้ว
ครับ
ครับ คิดว่าเราคงจะไปวันเดียวได้
ก็
นะครับ
ครับ
สองปราสาท
ก็ยังไงก็ขอจบ คลิปแค่นี้ก็ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจหน่อยนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอีกนะครับ